สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่า 2 รุ่นด้านบนกับด้านล่างนี้นะครับ ออก พุทธาภิเษกในวาระเดียวกันหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือคนละวาระกันนะครับ โดยที่ สมเด็จสุรินทร์ด้านล่างนะครับ จะจัดสร้างขึ้นก่อนโดยออกที่วัดใต้บูรพาราม พุทธาภิเษกวันที่ 15 กรกฎาคม 2513 ซึ่งจะมีเอกลักษณ์ก็คือ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปหลังช้างนะครับ เป็นแบบที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นสมเด็จ สุรินทร์หลังช้าง แบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันเลย นี่ก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ นี่ ผิวประหลอดแบบนี้เลยผิวเดิม ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น หลังช้างนะครับ สวยงามมาก รุ่นนี้ก็จะมีกระไหล่ทองกับกระไหล่เงินด้วยนะครับ ส่องให้เพื่อนๆดูนิดนึง นี่ผิวเดิมผิวประหลอดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็น เรียกว่าสมเด็จจอมสุรินทร์นะครับจะสร้างขึ้นในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2513 ออกช้ากว่าหลักเดือนนะครับ แล้วก็ จัดสร้างขึ้นพร้อมกับเหรียญรูปไข่แล้วก็พระกิ่งจอมสุรินทร์นะครับ โดยที่รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือด้านหลังเป็น หลังปราสาทนะครับ นี่แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะมี เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะ เนื้อหามวลสารนี่จัดจ้านมาก พระนี่ 50-60 ปีเนี่ย แห้งหดตัวเนี่ยก็จะ มีความแบบโก่งตัวเล็กน้อยนะครับ ความคมชัดนี่ชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่า สมเด็จจอมสุรินทร์ เหรียญก็เหมือนกันนะครับ หลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็น ปราสาท ออกขึ้นใกล้เคียงกันนะครับ สวยเหมือนกันผิวประหลอดวิ่งวับเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ถามผมมา หลายรอบนะครับวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ